โอ้อันนี้ภาคอีสานบ่ค่อยเห็นคนกินนะครับเขาเอิ้นผักคาตองผักคาตอง กินกับลาบเนื้อสุดยอดครับผม
ฝีมือสุด
การผลิต จุโลจุโลบบโอ้ของเสือครับของเสือมา ไม่เหลืองไม่เห็นเลย นี่ ชิม เรียบร้อยครับหวานเจี๊ยบ ให้รูปอย่างเดียว
หวานเจี๊ยบ
เอาใหม่เนาะ โอ้ สวัสดีครับผม แอดดับอีกแล้วครับกับครัวในสวนผู้ใดมาทางหลังกัน โอ้ขี่ผงโอ้ยเงยไว้แล้วนายช่างแง่ครับผม อีหยังอ่ะ ผักมาแล้วครับ มือนี่เมนูหยังเมนูหยังบอก FC ดูเมนูหยัง
หวานเจี๊ยบครับ
มือนี่บ่แมนไอ้ดาบสิผ้าเสือครับผ้าเสือ แต่ว่าเป็นผ้าสมนะ ผ้าสมมีเนื้อเสือมาผ้าสมไป หวานเจี๊ยบ เฮ็ดเป็นบ่ ผู้ใดเฮ็ดนี่
ไม่ดาบ
ไปครับไปเบิ่ง ผ้าสมเสือเป็นจังไดมือนี่เสือบักนาวหาดหลังเสือบังดูไป นี่ครับผม มือนี่ เดี๋ยวไอ้ดาบเสือเอาบักนาวหาดหลังเสือมือนี่ จังนะครับจังละผักกะมาแล้วโอ้อันนี้ภาคอีสานบ่ค่อยเห็นคนกินนะครับเขาเอิ้นผักคาตองผักคาตอง กินกับลาบเนื้อสุดยอดครับผม แม่นบ่นายช่าง
แม่นครับ
มือนี่สิเป็นตากล้องหรือสิเป็นพ่อครัว
มื้อนี้เป็นตากล้อง
เป็นตากล้องเป็นดีๆนะ
เดี๋ยวจัดให้
เอานายช่างสิเป็นตากล้องครับเดี๋ยวอาดาบเป็นพ่อครัว เอา ถ้ามึงบ่ได้โดนโดนแท้ โอ้ยเอาเสือตอนใหญ่นี่เนาะเฮาเนาะ
ครับ ฝีมือสุด
หวานเจี๊ยบอยู่แล้วบ่ห่วงดอก มาทายการผลิต
เอ๊ะมันไม่ไข่ทอดไอ้บักสองเช้านี่มันบดิ้นเลยเนาะวันนี้เนาะ ทำอะไรก็อร่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนเป็นตากล้องละ
กินแล้วกินตำแหน่งแล้วอย่าวางใส่ กินเดียวพอแล้ว ย่างออกไป ได้อย่างมันบ่แซ่บปะ มาตรฐานการผลิต คนสิเอิ้นก้อยสุกก็ได้นะ เอิ้นก้อยสุกก็ได้ เอิ้นผ้าก็ได้ ผ้าส้มก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ผ้าเสือครับ ผ้าเสือ เสือ ดีค่ะ นี่
ว้าว นี่คือจิ้น
จิ้นเสือ
เอามาจากไหน
ซื้อมา จิ้นงัวนั่นแหละเขาบอกได้
เมนูนี้มันจะกัดกับบรรยากาศหนาวๆ
ถ้าบอกก็บอกว่าสัมพันธ์กันอยู่ เป็นจังไดบุ สองสามมื้อมานี่ครับ นายช่างใหญ่ผม
ว่า ก้อยไก่บ้านครับ มันขำ
เอาแล้ว
เอาละ
โอ้ เบิ่งเด้อ ของเจ้าไอ้ดาบของแท้บ่เด้อ อย่าสิเหลือไป
ไอ้ใกล้จะอาบน้ำแล้วครับ ต้องเอา เออ
แน่นอนปะ
แต่ละของใช้เขาจะอยู่ได้
คลิปไอ้ดาบม่วนมาเนาะมื้อนี้ หั่นดีๆ นะ หั่นใส่จานแบบมีตากล้องคือบ่บอก
อีหยัง
เอ้า เราไปปอกบักนาวเฮ็ดหยัง โอ้ย แต่ละแนวนี่ ปอกบักนาวเฮ็ดหยัง เอาว่าเข้าใจนี่ ปอกเฮ็ดหยังนี่
ฮะ ปอกคือมันสะอาด
โอ้ย บ่เข้าตาบ่แก้ว
อีหยังอ่ะ
เพิ่นเอาไว้แต่ใส่อันนี้
เออกะ ไปหูหยังอ่ะ มี
โอ้ย ไปปอกบักนาวไอ้ดาบแล้วครับ
อีหยังก็เฮ็ดอีหยังก็นี่
หั่นแต่หอมพอ อย่างอื่นบ่ต้องเฮ็ด
เออ ไก่ขำแล้วครับ ก็ธรรมดาเนาะ
เดี๋ยวมาไหมบักนาวในตู้เย็นน่ะนะ
อีหยัง บ่บังบ่คือบ่
ไอ้นี่ ปอกได้อีหยังนี่ ปวดหัวอีหลีวะ กับนายช่างใหญ่นี่
หวานเจี๊ยบหรือเปล่ามะนาว นี่เขาทำอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เดี๋ยว
อันนี้หวานเจี๊ยบแน่นอน
เดี๋ยวจะซอยดิ
เอ้ย บ่ได้เรื่องนายช่างใหญ่
เดี๋ยว เอาละ เดี๋ยวผมเอาพริกแหลกไปเอาผึ้งก่อนขวด
เออ ผมเอาผึ้งนะ เอาน้ำผึ้งแม่ตากล้อง
ประมาณ
นะ ขวดกระทิงแดง
โอ้ขวดเรานี่แล้ว แล้วไปนี่ได้2 ขวดปลายนะ สมบูรณ์แบบอะ
เอาละครับวันนี้เปลี่ยนมุมครับเปลี่ยนมุมโอ้ยควันไหมมีหอนให้ไรไปจัด
โอเค
ผู้ใดเลย ใส่ขาซะเนาะ
เห็น ใหญ่ใหญ่ตอน
ใหญ่ขวดเราล่มอีก
เอ
มา
อ ต้องมีสีสันหน่อย
เอาอีกแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบอก เอาใส่กล่องด้วยยังอ่ะก้อยยัง
ก้อยมะนาวครับ ก้อยมะนาว
ตอนไงพูด โอ้ยมันสอกดากหวานหมดเลยนี่
จะกินน้ำเปล่า
คลิปนี้เราไปวุ่นวายยังไงนะครับเด้อ ขอ
เก็บนะ
กีบเลย
ไปซื้อ
ดูดิอยู่ในใส่หอยไม่ได้น่าใช้ง่ายแบบนี้ ขี่จะที่มาบอกว่าเป็นข่วมอยู่ เวลาเสียบไม้แล้ว
ต้องมีตลกตลกแกมหน่อยกันเนาะ
เวลา ไปเหี่ยวไปขี้ไปหยังน่ะไปอ้วไปเลยนะ
กะ
มันดังหมดนะ
มา
เข้าใจก็ตดจากกันไว้ตดแห้งคอยเอาออกก้อยเอาออก
เดี๋ยว บอกเอามาเร็วๆเถอะไหม
น้ำปลา เสบอกหน้าบอกมา เดี๋ยวไปหันสุดท้าย
อันนี้คือเสีย ผ้าพาแหละเมนูเนี่ยเสียผ้าพาก็ได้
ข้าวคั่ว
เปิดร้านอาหารสักร้านเถอะนาย
พริกป่น ผงนัว หอมแดง บักนาว บีบเข้าไป ทิมไป บีบไป ทิมไป แบบกวนหามลืมนะครับเด้อ พี่
โอ้แฟนเบา
ย่านขวดเราล่มอีกแล้ว เอ๊ สั่งเห็ดโตะนี่คือประมาณเกลือนอกสิสั่งเห็ดโตะไหมนี่ไหม เห็ดฟรีนะ
เอาก่อนนะลงบอกแปลงไหม
คนเชียงใหม่นะเห็ดโตะมาฝากน้องเนี่ยเห็ดฟรีคือเก่าหั่นละ โต๊ะนี่แกทำเฮ้อนะ ผมมาเนี่ยเอาโต๊ะมาส่งมาตักเตือเหรอ
ฤดูหนาวนี่ไปขายสักสองสามเมนูก็ได้
เอาสักคิวเหรอ
เออ ใช่ครับ
ที่ขาดเนี่ย ลาบอีสานอย่างเดียวพอละ ลาบหมูนะ หอมด่วนครับ คน มึงนี่ ชิม เป็นยังกะแซ่บ ไป เอาไป เตรียมตัวนะ เฮ้ อู้
เออ
เรียบร้อยครับ หวานเจี๊ยบ ถ่ายรูปอย่างเดียว ถ่ายรูปอันนี้ เป็นไรครับ ไอ้ดาบนี่มัน แต่ว่าสิเอาเมียแม่มันก็นั่งยืนอยู่ข้างเนาะ อันตราย
เอาลูกโดดใส่
ถ้าคนนี้บ่แซ่บ แซ่บหมดแล้วครับ เอ้า กิน โอ้โห แล้วมันเป็นแผนกู ตายแฮง คุณ โอ้ บ่เล่าใจเลยวะ เอ้า แม่ช่าง <laughs> มันกินบ่เล่าใจเลย
อันนี้ได้ชิมให้ดู
เอ้า เอามาเผาหัว
ป๊าด หวานเจี๊ยบ
วับ หวานเจี๊ยบปะ เอ๊ะ
เสียงมันดังไปปะ
มัน
ดูกล้อง
หวานเจี๊ยบ
เอาใหม่เนาะ โอ้
หวานแท้
ขาดเสี่ยงตายครับ กินเหล้าต่อหน้าเมีย
เออ อยู่ข้างปุ้นอะ อยู่ปุ้นต่อ เออ
บ่ด่าเห็นบ่ นี่
กลับบ้านไปโดนด่า
หวานเจี๊ยบ แต่ว่าคือปักไปบ้านบ่รู้นะ
เย้
เอา
มา ปิดคลิปก่อน ปิดคลิปก่อน ปิดคลิปก่อน
โอ้ย
อยู่ไหน
นี่พอครับพี่น้อง
ทำไมหนู
โอ้ ขาดเลยครับ เสียดายมื้อนี้นะ ยังไงบ่เอาของมา โอ้ บ่เอาของมานำวะ ฮะ คือบ่เอาของมานำวะ เนี่ย กะเพรา เข้าเหรออันนี้จ้ะ
มีอยู่อีกถุงหนึ่ง
คำสองคำ
หวานเจี๊ยบกัน
อันนี้เขาห้องหยังบักหยัง
นั่นนั่นหวานเจี๊ยบกันนั่น ขาว
ใช่บักหยัง
บักสองซาว
บักของเขา
มา อันนี้เป็นผักคาตองนะครับผักคาตอง กินกับลาบครับแซ่บครับ
อร่อย
นี่แหละหวานเจี๊ยบ
เนี่ยนะครับ หวานเจี๊ยบเลยครับ เย็นนี้ครับ มันใกล้จะหนาวใกล้จะ เย็นแล้วครับ
อู้เป็นกำไม่อย่างหูนี่เป็นจะได้หู
หวานเจี๊ยบ
กดดันกะ
ตึ๊บ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
อันนี้ลูกโดด โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ไอ้นั่นง่ายๆไปคลิป
บายบายหวาน
บ่เมียน
ว่ายังอ่ะ
โอ้ย
ตายแล้ว
ครับ เดี๋ยวไอ้ดาบกับนายแข็งแกะคลิปนี้เอาขอสันๆนะครับปิดคลิป เป็นวิธีการบอกเฮ็ดเสือ เสือว่าภาคหนึ่งเอิ้นว่าย่ำเสือมาผ้าก็ได้เสือมาก้อยสมก็ได้แต่ว่าเป็นก้อยซุกก้อยเสือซุกเนาะ ก้อยบักนาว เด็ดขาดขาดร้อยอยู่แล้วครับผม
หวาน
คลิปหน้า
หวานเจี๊ยบแล้วครับ
เจี๊ยบเจอกันไหมครับผมมือนี้ลาไปก่อนครับมันรู้สึกบุญไหว้ครับผม เด็กหน่อยเริ่มมาหลายแล้วไปไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
บายบายสวัสดีครับ
ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับผมแล้วมาทีหนึ่งเป็นห้องไอ้ดาผู้เดียว
จัดไป